นับแต่โบราณกาล การรวมชาติไทยให้เป็นปึกแผ่น บรรพบุรุษของเราต่างยอมเสียสละเลือดเนื้อและชีวิต ในการสร้างบ้านสร้างเมือง รวบรวมผู้คน จนสถาปนาเป็นอาณาจักร ซึ่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช ทรงนำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่อาณาจักร ทั้งด้านการปกครอง การค้า และศาสนา ตลอดจนวิทยาการด้านการทหาร เพื่อปกป้องประสบกนิกรในราชอาณาจักร ให้อยู่เย็นเป็นสุขจากภัยคุกคาม จากอริราชศัตรู ราชอาณาจักรอยุธยาที่เจริญรุ่งเรืองมานับตั้งแต่ปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม กลับเผชิญกับการสูญสิ้นอิสรภาพ เมื่อเกิดการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่ง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง หากแต่ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่ทรงประกาศอิสรภาพ และกอบกู้เอกราชกลับคืนมา ตลอดจนทรงนำทัพเข้าสู้รบ และทรงกระทำยุทธหัตถี มีชัยชนะเหนือพระมหาอุปราชา เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ส่งผลให้กรุงศรีอยุธยาคงความเป็นเอกราชและเจริญรุ่งเรืองสืบอย่างยาวนาน จากสงครามยุทธหัตถีเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ซึ่งเป็นมิ่งมหามงคลแห่งชัยชนะ กองทัพไทยจึงถือเอาวันที่ สิบแปด มกราคมของทุกปี เป็นวันกองทัพไทย และวันกองทัพบก เพื่อรำลึกถึงวีรกรรม และความกล้าหาญของบรรพชน ในการปกป้องบ้านเมือง ยามที่มีภัยคุกคามในรูปแบบต่างๆ รวมทั้งเหล่าทหารหาญของไทยที่ยอมสละเลือดเนื้อและชีวิตอย่างกล้าหาญ เพื่อปกป้องและรักษาอธิปไตยของชาติ สืบมาจนถึงทุกวันนี้